สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อเดิม ให้ชมนะครับสองเล่ม แล้วก็หลวงพ่อรุ่งอีกเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งของหลวงพ่อรุ่งก็จะเป็นขนาดปากกานะครับ เล่มนี้สาลิกาหลวงพ่อเดิม เล่มนี้เป็นสามกษัตริย์ ความยาวด้ามฝัก รวมกันก็จะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบเขาก็จะอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่ง เล่มนี้สวยมากเลยครับ สามกษัตริย์เงินทองนาคเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เป็นด้ามงาฝักงาด้วย ที่เหน็บเขาเป็นนาคนะครับ ได้มาจากตระกูล เป็นตระกูลผู้ลากมากดีตระกูลหนึ่งเลยนะครับ เขาเก็บเล่มนี้ไว้เป็นอย่างดี เป็นตระกูลคหบดีนะครับ อยู่แถวแถวตาคลีแถวแถวหนองโพเนี่ยแหละครับ เสมาใบโพช่างฉิม ก็มีดแบบนี้เขาก็จะเน้น ใช้งาน ก็คือเหน็บกระเป๋านะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกข้าราชการที่จะมีกัน เพราะว่า ถ้าเป็นชาวบ้านก็จะต้องเป็นพวกมีดขนาดพกพานะครับ ใครต้องการมีดเล่มเล็กๆเหน็บกระเป๋า ก็ลองดูเล่มนี้นะครับ ราคาพิเศษมากเลย มีเล่มเดียวด้วยที่เป็นสามกษัตริย์ แล้วก็ขนาดสาลิกาสวยๆแบบนี้ เล่มนี้ก็สวยนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวก็จะเป็นขนาดมาตรฐานก็คือ เก้า นิ้วใบ ห้า นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้ กันรัดด้วย เหล็กนะครับ เหล็กดำผสมกับพวก ดีบุก แล้วก็ ที่รัดฝักก็จะเป็นทองเหลืองโบราณ เล่มนี้เป็น มีดที่เรียกว่าจักรนารายณ์นะครับ จักรนารายณ์จะเป็น ฝีมือช่างสอน ตีลายออกมาได้ลึกและสวย เล่มนี้สภาพดีมากเลย การเก็บรักษาทำออกมาได้ดีมากนะครับ สำหรับมีดเล่มนี้ เก่าๆเดิมๆนะครับ มีดไม่ช้ำแทบไม่ผ่านการใช้งานเลย สวยมากเลยครับ เกรดเหล็กดีมาก เหล็กที่ใช้ทำมีดหลวงพ่อเดิมก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเล่มนี้ก็จะเป็นเหล็กที่คุณภาพ ดีมากๆเลย คือเป็นสนิมยากนั่นเองนะครับ เป็นเหล็กออกสีขาวๆ การอุดข้างก็แน่นแห้งดี สันใบมีดก็หนานะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ จากนาลายหลวงพ่อเดิมครับ แล้วก็มาชมหลวงพ่อลุ่งกันบ้าง เล่มนี้ขนาดปากกา ความยาว ห้า นิ้ว ใบ สาม นิ้ว เล่มนี้ใบจะอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่มีหลวงพ่อลุ่งหรือหลวงพ่อเดิม ที่ ถ้าด้ามโลฝัก ห้า นิ้วใบก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วนะครับ แต่ว่าเล่มนี้ใบเขาจะค่อนข้างสั้นหน่อยก็จะอยู่ที่ สอง นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้รัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตทั้งด้ามและฝักเลย เล่มนี้ก็สวยเหมือนกัน เสมาเปลวเพลิงชัดเจนนะครับ แล้วก็มีตะกรุด ห้าดอกสวยๆเรียงรายกัน มีหลวงพ่อลุ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะ เล่นแบบมีตะกรุดกันอยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆหลวงพ่อลุ่งไม่มีตะกรุดก็มีนะครับ เพียงแต่จะไม่เป็นที่นิยมเท่านั้นเอง ประมาณนี้นะครับ เล่มนี้ก็งาม ติดกระเป๋าเสื้อพกติดตัวใส่กระเป๋าสะพายไปก็ได้สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมวันนี้ นำมาให้ชมกันดูสามเล่มนะครับ หลวงพ่อเดิมสองเล่ม หลวงพ่อลุ่งหนึ่งเล่มนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็โทรมาได้เลยเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ